อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ท่านผู้ชมท่านพี่น้องครับ เราเคยมีเงินแล้วพาเพื่อนไปเลี้ยงข้าวไหม เราเคยมีเงินแล้วเคยจัดงานรับแขกที่มาบ้านไหม เราสามารถที่จะเป็นคนที่มีเงินแล้วก็เลี้ยงดูแลต้อนรับคนอื่นได้ แต่มีซอฮาบะห์ถามท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่าการมีเงินแล้วเราได้นำไปใช้จ่ายเนี่ยอะไรคือมีค่าและมีผลบุญมากที่สุด ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกว่าดีนาร์ที่ยุมฟิกุฮุอะลัยอายาลี เงินที่นำไปใช้จ่ายกับเรื่องของครอบครัว ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ ไม่ว่าจะเป็นคู่ครอง ไม่ว่าจะเป็นลูกๆ ไม่ว่าจะเป็นญาติพี่น้อง อันเนี้ยคือการใช้จ่ายที่ประเสริฐที่สุด วันนี้ท่านเป็นคนหนึ่งหรือยัง ที่มีเงินแล้วไม่ลืมพี่น้อง ไม่ลืมคนในครอบครัว ไม่ลืมคนที่เป็นลูกๆ อาหารที่ดีที่สุด ซื้อให้คนในครอบครัว ซื้อให้ญาติพี่น้อง ซื้อให้กับพ่อแม่ ทำครับ ผลบุญจะเกิดขึ้นกับพวกเราครับ